ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์กันนะคะ มาดูว่าหนึ่งวันเนี่ยก่อนที่จะไปทัวร์เนี่ยสภาพแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะก่อนอื่นต้องเตรียมของก่อนนะคะ ก็คือจะมีชุดที่เตรียมไว้อยู่แต่ว่าเราก็จะบอกว่าสีดาไม่ได้รับแค่งานรีวิวนะจ๊ะจ้างทัวร์ได้นะจ้างร้องเพลงได้ร้องเพลงเพราะบ้างไม่เพราะบ้างก็แล้วแต่ <laughs> อะไรวะ
เรามีพี่บริการดด้วย นี่ชื่ออะไรคะ
ก็พี่ป้อมครับวันนี้ดูแลเลยวันนี้
พี่ป้อม เอาดูแลคือหิ้วเราไปได้เลย นู่น พี่โหน่งคนขับรถ พี่โหน่ง <laughs> นี่คือเป็นดอมดอมฟาสฟาสนี่ ถ้าทางถนนลื่นก็จะพา drift <laughs> อันนี้มีเอสกิโมมาด้วยค่ะ
โยถ่าย vlog เหรอ
ใช่ นู่น ดูท่าคุณเขา นี่พี่ฮานากับ โอ จี Bobby นะคะ คนดูแลศิลปินนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ โอ จี Bobby เอาเอาหัวบ็อกกี้ออกแล้ว
Let's get it.
เฮ้ย วันนี้มันเป็นงานของเธอนะ ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย
ผิดหวังมากผิดหวังมากเลยวันนี้ขอโทษด้วยนะทุกคน
พลาดแล้ว นู่นนู่นดูแก๊งเขาแต่งตัวตอนดอนคีด อ๋อ พี่กาย
สวัสดีครับอยู่กับ vlog สีดา Official
อ่า เปลี่ยนช่องเฉยเขา
มาได้หน่อยนะ
รู้ ไว้กินข้าวนะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่ถ่าย vlog ปะเนี่ย
จริง
เย็ดรู้ถ่าย vlog กันด้วยว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยว่างไง
ไม่ใช่นางเอกเข้าใจอักเสบแต่เรื่องความรักแล้วยังต้องมาอกหักแค่เขาเริ่มหักแล้วก็จากไปไม่เคยสมหวังในสักครารักของฉันอยู่ที่ใดคงต้องเดินลุยไฟเท่านั้นใช่ไหมที่ได้พบกัน ไม่ใช่นางเอกเข้าใจอักเสบแต่เรื่องความรักแล้วยังต้องมาอกหักแค่เขามาหักแล้วก็จากไปไม่เคยสมหวังในสักคราเมื่อรักของฉันอยู่ที่ใดคงต้องเดินลุยไฟเท่านั้นใช่ไหมจะได้พบกัน